มาแล้วมารับเด็กๆ เด็กๆมาวิ่ง มาเร็ววิ่งหาพ่อเร็ว มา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  โอ้โหดีใจใหญ่เลยมามาพี่เกียรติกันมาโอ้โหดีใจดีใจดีใจมา ดีใจลูกดีใจมามา มาเร็วเร็ว พี่เกียรติพี่เปียวแกล้งเหรอพี่เปียวแกล้งโอ้โหฟ้องพ่อใหญ่เลย อืม ฟ้องพ่อฟ้องพ่อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วลูกโอ้โหพ่อไปไหนมา ไปไปพี่เปียวลูกไปขึ้นมา พาเด็กๆกลับบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณชายนมเปรี้ยวชาแนลนะครับ หลังจากที่พ่อต่อไปรับ นมเปรี้ยวกับเจ้าหนูดีมานะครับผมก็เลยซื้อไก่มาด้วยเลยนะครับผม มาทำการสับให้น้องกินกันนะ อ๋อ นมเปรี้ยวกินไก่ทอดอีกแล้วนะครับ อาหารเมนูจานโปรดของนมเปรี้ยวนะครับผม อ่าหนูดีเป็นไงบ้างลูกเอออร่อยมากเลยนะคะพ่อคะ พ่อคะหนูดีอร่อยมากเลยนะคะหนูดีดี ดีเอ้ย นั่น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  พี่เปรี้ยวเออเออเออไอเปรี้ยวน้ำลายไหลแหลกปั๊บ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 เลยเปรี้ยว อร่อยมากเลยนะครับพ่อครับ ซื้อให้ผมกินอีกนะครับ ดีใจนะครับพ่อไปรับ ไม่ยอมกลับเข้าบ้านอีกแล้ว ออกไปจากบ้านตั้งแต่ตีสามนะครับผมออกไปพร้อมพ่อไปขายกับ ไปขายของพร้อมพ่อ กลับมาอีกทีหนึ่ง เกือบสามโมงสามโมงแล้วนะมั้งป่านนี้ อืม พ่อไปรับในช่วงสายนะครับ ก่อนจะไปโบสถ์นะครับผม ก็เลยไปรับน้องก่อน หาข้าวหาปลาให้น้องกิน น้องกินข้าวกินปลาเสร็จน้องก็จะพักผ่อนนะครับผม พ่อต่อก็จะได้เดินทาง ไปโบสถ์วันอาทิตย์นะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ หนูดี หนูดีเอ้ย หนูดีอร่อยเลยลูกอร่อยมากนะคะ โยเกิร์ตไปไหนแล้วโยเกิร์ตเอ้ยไม่เออโยเกิร์ตไปไหนเอ้ยโยเกิร์ตเอ้ยเมียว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  โยเกิร์ตเอ้ย โยเกิร์ต โยเกิร์ตเอ้ย โยเกิร์ตไปไหนเนาะ โอ้โหเกิร์ตมาละเกิร์ตเกิร์ต เออมาแล้วเหรอเกิร์ต อะเต้าเต้าเต้าอะเต้าเต้าเต้า กินเศษไก่ จริงเขาก็มีอาหารเม็ดของเขาอยู่นะครับกินอาหารเม็ด เจอเศษไก่ก็กินเศษไก่ เศษไก่พ่อต่อสับยังไม่ได้ใช้ไม่กวาดกวาดเลย สับไก่เสร็จแล้วก็เอามาคลุกข้าวให้น้องกินนะครับผม เมื่อวานนี้ไม่ กินข้าวนิดเดียวเองนะครับเมื่อวานนี้พ่อต่อไม่ได้ซื้อไก่ให้ เปรี้ยว เปรี้ยวเอ้ย ก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลยนะครับ โยเกิร์ตเป็นไงบ้างลูก ตึงตึงไอเหมียวเหมียวเหมียว ดี ดีมองอะไรลูก กูโยเกิร์ตมาแย่งเหรอโยเกิร์ตเขาไม่แย่งหรอก พี่น้ำเปรี้ยวอยู่โน่น น้องกับพี่กินเหรอ น้องกินหลังตูดพี่ เอาโยเกิร์ต มุดใต้ท้องพี่หนูดีอีกแล้วอ่ะไปแล้ว <laughs> โยเกิร์ต โยเกิร์ตไปแล้ว เกิร์ตเอ้ย เกิร์ต เกิร์ตเกิร์ตเอ้ย เงี้ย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  เงี้ยว เงี้ยวไปแล้วไปเที่ยวแล้วหนีเที่ยวแล้ว นะพี่เปรี้ยว กินน้ำลูกกินน้ำ ข้าวติดคอครับปอข้าวติดคอ กินน้ำหน่อยนะครับผม เอ้ยอย่ามาแย่งน้องอีก ไปกินของพี่เปรี้ยวหน่อยไหมอ๋อพี่เปรี้ยวไม่แย่งครับ ผมไม่แย่งน้องนะครับ ผมก็จะนอนพักผ่อนมุมโปรดผมนะครับตรงนี้นะครับ มุมที่มีเต็นท์ ขาดอยู่ตรงนี้แหละครับ พ่อโตก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งเต็นท์เพราะว่า <laughs> น้ำเปรี้ยวชอบนอนตรงนี้พ่อโตก็เลยเก็บไว้ให้น้ำเปรี้ยวนอน เอ้ยไม่น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวชอบนอนนอนเต็นท์นะครับมันอุ่นมันดู <laughs> มันดูปลอดภัยดีนะครับ ธรรมชาติของน้องหมานะครับผม เราจะชอบ ซ่อนแอบ เปี้ย เรียกขาทำไมลูก ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวหล่อนะครับ มันเป็นมาหล่อนะครับ ดูดิ เอา เอารวมรวมให้หนูดีก่อนนะ เดี๋ยวพ่อรวมให้อ่ะ รวมกันเลย เอา หนูดีกินเก่งครับ หนูกินเก่งนะคะ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนูดีเจ้านมเปรี้ยวนะครับผม และก็เจ้าเหมียวโยเกิร์ตนะครับผม ขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยนะครับแม่หนูนาแม่กันแม่ปัด แม่ยุนะครับผม พี่หมวยพี่ฟ้านะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามที่หวังนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกท่าน เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับผม ร่ำรวยกันทุกคนครับผมสวัสดีครับผม อ้าวสวัสดีก่อนพี่น้องเปรี้ยว สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับ